ใครอยากได้บอลใครอยากได้ ได้แล้วเป็นไง เวลาชูก้าเขาได้ลูกบอลไปเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะอยู่กับลูกบอลได้อย่างเงี้ยทั้งวันเลยไม่มีอะไรให้กินไม่อะไรก็ได้แต่เขาขอให้อยู่กับลูกบอลของเขามาม่าขอเร็ว ไม่ได้ขอมือขอลูกบอล โนไม่ได้ขอมือขอลูกบอล ไม่ให้ค่ะ ตัวนี้ไม่เกี่ยวค่ะชื่อมะนาวเขามาเที่ยวที่ OZONO เหมือนกันผมชื่อมะนาว ดูดิตัวนี้ไม่เกี่ยวอ่ะเฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย ชูก้านั่งลง ชูก้าลงนั่ง ชูก้านั่ง นั่ง แต่การ featuring ระหว่างอะไร ชูก้าไม่รู้เรื่องอะไรเลย อ้าวชูก้านั่งลง นั่ง ตอนนี้นะคะก็พาชูก้ามาอยู่ที่ร้าน grooming แล้วเพราะวันนี้มอกมาทั้งวันเลยค่ะและที่ Aquadoc นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ
ในเรื่องของการตัดขน
ค่ะ
นะครับการตัดขนแตกต่างจากที่อื่นก็คือว่าเราจะพยายามดูตัวสุนัขนะครับแล้วก็ดูที่เส้นขนเขาก่อนว่าเราจะ
ค่ะ
create ทรงแบบไหนให้เหมาะกับแต่ละสายพันธุ์ของเขา
ค่ะ ตัวขาวนี่เขาทำบ๊อบแล้วก็หน้าม้าด้วยค่ะเป็นทรงเลดี้กาก้า เลดี้กาก้ากล้าเปล่าลูกไม่กล้าตัวนี้ขุดใหญ่เลยค่ะ อันนี้ทรงอะไรเนี่ยบ๊อบเทกำลังแฟชั่นนิยม
ถ้าเป็นคูก้าเนี่ยเราคิดว่าของน้องเขาเนี่ยเขาขนค่อนข้างสั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาบน้ำนะครับแล้วก็ดูแลโดยรวมเรื่องหูเรื่องใต้เท้าเรื่องเล็บ
อ่าฮะค่ะ
นะครับขูดต่อมเขา
ค่ะชูก้าไป เข้าไปทำสวยกันเร็ว ไป ชูก้าเขาจะเป็นโรคที่กลัวการอาบน้ำมากค่ะ แล้วยิ่งแบบเข้ามาที่ที่ไม่คุ้นเคยเขาก็จะแบบมีอาการแปลกๆเล็กๆ วันนี้ก็เป็นเทปแรกของชูก้านะคะ ก็เดี๋ยวยังไงอะเอาชูก้ามา makeover ไว้ที่นี่ก่อน เผื่อคุณจันสันเห็นแล้วจะแบบโอ้นี่ชูก้าเหรอ เธอสวยขึ้นจริงๆ เอาให้พริ้มเลยนะลูกนะ แปลกอ่ะ ทำไมเวลาไปอาบที่อื่นมันดิ้นจังเลยอ่ะ เคยได้ยินสำนวนว่าย้อมแมวขายนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสำนวนใหม่ ย้อมหมาขาย แต่อยากจะบอกว่าผ้าขนหนูของชูก้าตอนนี้ค่ะ ขาวกว่าของโปรดิวเซอร์ตั้งเยอะ ตอนนี้กำลังทำการ makeover ชูก้าอยู่ค่ะ โอ้ อันนี้หอมแบบไม่เฟกนะ หอมจริงๆ ตอนนี้ชูก้าขึ้นเขียงแล้วค่ะ จะทำการบำบัดด้วยการนวด แต่ว่าพี่เอสอะค่ะ เขาจะแนะนำวิธีการนวดเผื่อว่าอยู่ที่บ้านเราก็ทำได้ ท่านผู้ชมที่บ้านก็สามารถทำได้เหมือนกัน
เราเริ่มนวดจากตรงเท้า
อันนี้คือเท้า
นะครับเท้า
ค่ะ
เรานวดอย่างนี้เราเวลานวดเราคลึง นะครับคลึง
ตรงช่วงที่เป็นเขาเรียกว่าพังผืดหรือเปล่า
ใช่คลึงรูดลงมา
ค่ะ
รูดลงมา
เคลิ้มไหมลูกเคลิ้มไหม
คนละข้าง
คนละข้างเนาะ
ข้างหนึ่งประมาณ5 นาที
ค่ะ แล้วก็สลับกัน
ใช่ข้างหนึ่ง5 นาที
สบายไหม คุณนายชูก้า จริงๆ ถ้ามีเวลาว่างไม่ต้องอาบน้ำโดยปกติเช้ากลางวันเย็นเรามีเวลาตอนไหนก็คือสามารถนวดเขาได้ตลอด
เช็ดตัวเขาพอเช็ด คือถ้ามีเวลาว่างอยู่กับเขาเนี่ย
ค่ะ
เช็ดตัวเขาแปรงขนเขาเสร็จเราก็นวด แล้วขาเราก็ใช้มือ คลึงไป
คือใต้สะโพกมานิดนึง
คลึง ใช่ก็คือเพราะตรงนี้เป็นน่องกล้ามเนื้อใช่เราคลึงสองข้าง
คือสองข้างเลยใช่ไหมคะอย่างนี้